เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถ Optra แวน Optra นะครับ อาการแอร์ไม่เย็น เนาะ
เออ
เย็นได้ยี่สิบสามนะ เย็นได้ยี่สิบสาม
อ่าอ่า อ่า
มีคราบรั่วรั่ว บริเวณ สายใหญ่ นะ เดี๋ยวลอง test น้ำยาก่อน
ครับ
เดี๋ยวลองเติมน้ำยา test ดู อุณหภูมิมันจะลงไหมนะฮะ ความร้อนมันจะสูงไหม มันไม่ใช่ว่าถอดเปลี่ยนลูกยางโอลิงเสร็จแว็กเติมน้ำยาแล้วไปเจออาการอย่างอื่นอีก
อื่นอีก
เสียเวลานะเสียเวลา
<laughs> นั่นน่ะ
พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัวนะครับ เติมน้ำยาสองขีด ความเย็นลงมาสิบเอ็ด เดี๋ยวดู ความร้อนมันจะขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้มันอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบห้า เร่งเครื่องครับ ความเย็นก็ลงมาสิบ ก็โอเคนะ ความร้อนก็ยังอยู่สองร้อยยี่สิบห้านะ ไม่พุ่ง
ไม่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 ปีดขึ้นนะ
พรวดอ่า เออไม่ปี๊ดขึ้น ก็ถือว่าระบบมันหักล้างกันได้
อ่า
คือความเย็นมันกลับมาจากในตู้ใช่ไหม
ครับ
มันก็วนกลับไปที่คอม
อ่า
อ่า
อันนี้เขาคอมมันเย็น
อ่า อ่า มันก็ลดความร้อนกันไป
อ่า
นะ เพราะว่ามันมีความเย็นกลับออกมา ก็โอเคอยู่ ถ้าเราเร่งประมาณนี้รถมันต้องวิ่ง มันก็มีลมปะทะนะอ่ามีลมปะทะ
ก็มีลมปะทะระบาย อืม
นะ ถ้าจอดอยู่กับที่เมื่อกี้มันก็ไม่ถึง ใช่ไหมก็โอเคครับพอครับ ถ้าเดินเบาก็อยู่ในเรทลดลงมา ความเย็นลงมาที่แปดนะ อืม แปด แปดจุดเก้าก็โอเคครับ โอเคอยู่
ไล่จุดไม่ครบอ่ะ
รถใช้งานมา หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะฮะ
อ่า แล้วก็ มันไปไปใช้
เชฟออฟต้าแวนนะครับ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนลูกยางโอลิงเติมน้ำมันคอมแวกอากาศเติมน้ำยาให้นะครับ รถออฟต้าหลังเปลี่ยนชุดลูกยางโอลิงนะก็เรียบร้อยนะล้าง คราบน้ำมันต่างๆให้ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัวนะครับ ข้อต่อเข้าวาล์วก็แห้งสนิทนะครับ
ไม่มีรั่วไม่มีซึมแล้ว
แอร์ตัดนะ มีพัดลมเสริมด้านหน้า ช่วยนะฮะตรงนี้
มันมีผลไหมมีเพราะว่าแผงไม่ได้ระบายเราก็ปิดนะ
ก็ดีครับ ครับ ระบบทำความเย็นได้ แปด องศา แอร์ตัดต่อปกตินะครับ ใส่ตัว thermo นะฮะ ปรับตั้งอุณหภูมิมาเรียบร้อยนะครับ รถเข้าเปลี่ยนลูกยางโอลิงเติมน้ำมันคอมตอนเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร งานเสร็จตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะครับ แต่เม็ดทรายลงมาเพียบเลย มีเม็ดทรายลงมาเพียบเลย ญี่ปุ่นนะ optra นะครับ ล้างแผงหน้าให้เรียบร้อย แคมรี่เดี๋ยวรอ เช็ครั่วทั้งระบบนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถ optra แวน
เร็ว